นิฮอนโมโนสวัสดีครับ วันนี้เรามาพาชมรถพรวนดินสาดดินกันดีกว่า เอาไล่ตั้งแต่เล็กสุดไปใหญ่สุดเลยนะครับ อัปเดตปัจจุบันนะ วันนี้วันที่ประมาณ สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด สิบแปด กคนะ มาดูเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นที่อย่างนี้เราจะเรียกว่าเครื่องพรวนดินนะ ที่ร้านนิฮอนโมโนจะเรียกเครื่องพรวนดินนะครับ หรือบ้านเราก็จะเรียกตั๊กแตนนะ ก็คือมีหนึ่งเพลานะครับแล้วก็เป็นใบพรวนไปเลยจะไม่มีล้อ หรือถ้ามีล้อก็คือไม่มีใบพรวนนะครับ ก็คือเพลาเดียวนะครับ เริ่มต้น สี่พันสองร้อย บาท หน้าแบบหน้าตาแบบนี้ อัพมา สี่พันห้าร้อย ครับ นี่เบาๆพี่ ชุดนี้จริงๆ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเกิน หกพัน เท่าไหร่ ส่วนมากก็ประมาณ สี่พันห้าร้อย สี่พันแปดร้อย เนี่ย สี่พันห้าร้อย มีไดย่าด้วยนะครับ อ่า มีอะไรอีก สี่พันห้าร้อย นี่ เอ็ม เอ็ม สาม สามแรงนะ แล้วมีช้าเร็วด้วยนะ มีเกียร์ อ้าว ตัวนี้ไม่มีว่ะ ตัวนี้มีช้าเร็ว สี่พันห้าร้อย นะครับ มีให้เลือกให้ชมก็อันนี้เป็นเครื่องพรวนดินนะครับ มีอีกนะ อีกโซนหนึ่งโซนนู้นจะมี โซนนู้นจะมีเกียร์ด้วย แล้วก็พาราจะเริ่มประมาณ หกพัน นะ เป็นฝั่งนู้น อัพขึ้นมาอีกนิดนึงจะเป็นล้อเดี่ยวครับ ล้อเดี่ยวจะเป็นสาดดินร่องแคบๆนะ ร่องไข่สามสิบเซน ร่องตัว วี ร่องมันนะครับ อ่า พูดให้เห็นภาพก็จะเป็นพวกนี้ เริ่มต้น เริ่มต้นที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย หน้าตาแบบไหน นี่คันนี้ อย่างประมาณนี้ เจ็ดพันห้าร้อย ครับ เครื่องยนต์อยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม แรงแต่ไหวนะ สองถึงสาม แรงแต่ไหวนะ แล้วก็เวลาตรวจเช็คเสร็จทุกคัน ภาระนี้รวมเช็คเรียบร้อยแล้ว วันที่ลูกค้ารับจะมีแปะภาษาไทยอัดคลิปวิดีโอ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ซีลอะไร เปลี่ยนถ่ายให้ทั้งหมดนะครับ ดูแลให้ครบก็คือเอาให้พร้อมใช้เลย อัพขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เออ มีแบบนี้ด้วย อันนี้สำหรับเครื่องพรวนดินนะ อ่า อัพขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเป็นหลังเต่าครับ นี่คือหลังเต่า เน้นในการพรวนดินนะครับ ยกล่องไม่ได้นะ เน้นพรวนดินอย่างเดียวเลย ใครอยากขึ้นแปลงง่ายๆเลยก็คือใส่ผันแหวกเพิ่ม อย่างตัวนี้พิเศษ ตัวนี้เป็นพิเศษนะครับ ก็คือได้สตาร์ทกุญแจนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย แต่ถ้าพี่ไม่เอาสีไม่เอาพิเศษ หมื่นสองพันเก้าร้อย พี่ทุกคันเลือกได้เลย จะเป็นโซนนี้ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ครับ ทุกคันพี่จะเอาตัวนี้ อ่ะ หนึ่งสองเก้า ตัวนู้น หนึ่งสองเก้า ตัวนี้ หนึ่งสองเก้า หนึ่งสองเก้า ทั้งหมดเลยนะครับ รวมเช็คให้พร้อมใช้งานนะครับ อยากเห็นคลิปตัวไหนสามารถทักมาแจ้งได้ เดี๋ยวผมส่งคลิปรีวิวให้นะครับ อันนี้ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ไม่รวมเก็บสี ถ้าเก็บสี หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับ อัพมาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นชุดนี้ ชุดนี้เป็นพรวนดินสาดดินนะครับ ใครอยากยกล่องกบโคนต้นก็นี่เลยอ่ะ แบบที่ หนึ่งห้าห้า ห้าจุดห้า แรง หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน พวกนี้จะหมุนแฮนด์ได้ทุกคัน พวกนี้จะหมุนแฮนด์ได้ทุกคันเลยเนี่ย พวกพรวนดินสาดดินนะครับ ก็จะเป็นสองเพลาเห็นไหม ก็จะมีชุดเพลาล้ออันนึง แล้วก็เพลาพรวนเพลาสาดอีกเพลาหนึ่งเห็นไหมอันนี้จะเป็นสองเพลาหมุนแฮนด์ได้นะครับ พาราก็ประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น กลมๆนะ หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น ถ้าไม่รวมรุ่นพิเศษ รุ่นพิเศษ อันนี้ อันนี้ก็ตัวใหญ่นะ อันนี้ก็ หมื่นเก้าพันห้าร้อย ยังอยู่ในงบนะครับ อัพขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเป็นดีเซล อันนี้คือตัวเกือบสุดแล้วแหละ ที่เหลือก็จะเป็นนั่งขับไปแล้วนะครับ อันนี้ แบบ ไม่เอาหางมีอยู่ประมาณเนี่ยคันสองคัน เอาดีเซลนะ เอาดีเซลกันก่อน ดีเซลตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับสำหรับไม่มีหางดีเซลเครื่องยนต์หกแรงนะ แล้วก็รวมเช็คเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นเบนซินครับ เบนซินอยู่ประมาณหมื่นหมื่นหมื่นเจ็ดหมื่นแปดนะครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้าพาราก็เลยสูงนิดนึงนะครับ แล้วก็มียกล่อง อันนี้ก็คือ ขึ้นแปลงเป็นตัวหลังเต่าเลย ขึ้นแปลงเลย ถ้าตัวนี้อยู่ประมาณ สามหมื่น กว่านะครับ ขอแวะนิดนึง แล้วก็อ่ะ นี่ถ้าแบบอันนี้เบาสุดเริ่มต้น สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ได้หน้าตาแบบนี้ครับ วาย ที หก ครับ ยางเปลี่ยนมือสองสภาพดีให้ หรือใครอยากเปลี่ยนยางใหม่มาคุยพาราพิเศษได้นะครับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย เนี่ยพวกนี้ก็อยู่ประมาณ สามหมื่น สามหมื่น นิดๆนะครับ สามหมื่น สามหมื่น นิดๆนี่ เหลือแค่นี้แล้วนะ เหลือไม่เยอะแล้วนะครับสำหรับ ดีเซลนะ อยากเก็บสีอยากอะไรคุยกันได้ อันนี้เก้าแรงครึ่งครับ สี่หมื่นห้าพัน แล้วก็สูงสุดของเราตอนนี้ก็จะมีเป็นคูโบต้าตัวนี้ ตัวนี้เอาไว้ตีนา สี่หมื่น เหมือนจะสี่หมื่นห้า สี่หมื่นแปด ประมาณนี้ เห็นไหมใบใบจะตีนา อ่า ท่านใดอยากได้แบบไหนก็บอกได้ ส่วนนั่งขับ นั่งขับจริงๆมีเยอะเลย แต่ขอพาชมแค่ของใหม่แล้วกัน พาชมแค่ของใหม่กันก่อน ของใหม่มีนี่เลย หนึ่ง สอง สาม คันนะครับ คันหน้าสุดเป็น เค แอล ยี่สิบห้า คนนี้จีบเยอะมากนะ คันนี้คนจีบเยอะมากนะ เค แอล ยี่สิบห้า เนี่ย สวยมาก เทียบกับรถไทยประมาณ สี่สิบ แรง อันนี้ จี บี สิบแปด ครับ สิบแปด แรงพร้อมโรตารี่ล้อหลังแท็กนะ ทั้งคู่เลย สองคันนี้ ล้อหลังแท็ก แล้วก็นี่แท็กล้วนครับ เอ ซี สิบแปด ครับ พาราอยู่ที่ หนึ่งแสนแปด เก็บสีใหม่ทั้งคันนะครับ พร้อมหางโรตารี่ด้วย อันนี้ให้ดู จี บี ก่อน แล้วก็ เค แอล เค แอล สวยมากนะคันนี้ สวยจริง ใหญ่จริง ไม่มีอะไรให้ติเลยคันนี้ เดิมๆ สีเดิมหมดเลยนะครับ อันนี้สำหรับชุดใหม่นิดๆหน่อยๆ ก็จะมีพรวนดินสาดดินนะ ก็อันที่อธิบายไปเรียบร้อยแล้วแหละ นี่ อันนี้เป็นตัวเล็ก สี่พันแปดร้อย นะครับ อันนี้ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ แล้วก็นู่นพวกเครื่องพรวนดิน นี่เลย ท่านใดสนใจตัวไหนอยากได้ตัวไหนนะครับ หรือต้องการใช้งานยังไงสามารถทักมาสอบถามกันได้นะครับ ตามด้านบนได้เลย วันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อน คลิปหน้าอยากได้อะไร สนใจอะไร สอบถามได้นี่พี่ใหญ่นะ หกสิบสาม แรง สี่แสนห้าหมื่น พี่พร้อมตู้แอร์ จบๆ สนใจอะไรอยากได้อะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลย ฝากกันกดติดตาม กดหัวใจ ด้วยนะครับ ลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย